สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางไปทำงานตอนเช้าครับวันนี้สงขลาอากาศดีมากเลยครับ วันนี้สงขลาอากาศดีมากเลยนะครับ เนี่ยครับโอ้ยท้องฟ้าแจ่มใสวันนี้ฝนไม่ตกแน่นอนครับวันนี้ฝนไม่ตกแน่นอนนะครับ อืม วันนี้ฝนไม่ตกแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำท่วมแล้วนะครับ วันนี้โอ้ยอากาศดีครับอากาศดีครับวันนี้โอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ วันนี้สงขลาอากาศดีมากเลยนะครับ อืม ไปดูบรรยากาศสองข้างทางครับโอ้โหสงขลาอากาศดีมากเลยครับวันนี้ วันนี้ขับรถ กันต่อไปครับขับรถไปเรื่อยๆครับขับรถไปเรื่อยๆครับ นี่ครับกิจวัตรชีวิตประจำวันของผมก็จะเป็นแบบนี้ครับ หลังจาก ที่ผมได้ ลาออกจากงานนะครับก็มาทำงานประกอบกิจการส่วนตัวนะครับตอนนี้ อากาศดีๆครับวันนี้อากาศดีๆครับสงขลาอากาศดีๆครับ การจราจรก็ไม่ติดขัดเลยนะครับวันนี้ สงสัยยังไม่ตื่นกันทีครับเช้าๆนี้ <laughs> ยังไม่ตื่นกันเลยใช่ไหมครับตอนนี้โอ้ย อากาศสดใสครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับวันนี้โอ้ยอากาศสดใสมากเลยนะครับ เนี่ยครับกิจวัตรชีวิตประจำวันของผมก็จะเป็นแบบนี้ครับโอ้ย คลาสสิกมากเลยครับตอนนี้คลาสสิกมากเลยครับ <laughs> สบายสบายครับในสไตล์ MR.ZOOZOO ครับ ผมก็ขับไปเรื่อยครับผมก็ขับไปเรื่อยครับ ไม่เครียดครับไม่เครียดครับ นี่ก็ใกล้จะปีใหม่แล้วขอให้ท่านผู้ชมสุขภาพแข็งแรงนะครับ ก็ใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะครับตอนนี้คริสต์มาสก็ให้ทุกคนขอให้ทุกคนได้ มีของขวัญนะครับมีของขวัญนะ ขับไปเรื่อยๆครับ วันนี้สงขลาอากาศดีนะครับเห็นหรือเปล่าโอ้ยไม่มีฝนไม่มีอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตจอดแป๊บนึงครับ ลงไปทำธุรกิจลงไปทำธุระส่วนตัวแป๊บหนึ่งนะครับอย่าเพิ่งไปไหนกันนะครับ อ๋อมาแล้วครับมาแล้วครับ มาแล้วนะครับก็ไปกันต่อเดินทางกันต่อครับ หนทางยังอีกยาวไกลครับระยะทาง ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางมาครึ่งชีวิตแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> ครึ่งชีวิตของผมแล้วนะครับ อายุผมก็จะเข้าสู่เลข4แล้วครับตอนนี้อายุผมประมาณ39ครับ38 39ครับตอนนี้ โอ้ยก็มาเจอเหตุการณ์ ไม่คาดคิดนะครับ มาเจอเหตุการณ์ไม่คาดคิดนะครับ ทำให้ต้องยูเทิร์นนะครับตอนนี้ <laughs> ยูเทิร์นเลยนะครับตอนนี้โอ้ย ตอนนี้ก็อยู่บริเวณ5แยกกอยอครับโอ้ยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นี่ครับผมว่า โอ้ย ขอบคุณท่านผู้ชมที่เข้ามาชมมากเลยนะครับ สงขลาสวยนะครับมาเที่ยวกันได้ครับโอ้ยหรือเปล่าสะพาน5แยกกอยอ สะพาน5แยกกอยอนะครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับช่วงนี้โดรนกำลังจะเริ่มบินได้แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมจะบินโดรนให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้ก็ดูได้นะครับตาม EP ต่างๆสวยๆทั้งนั้นนะครับที่ผมไปบินไว้ครับ ที่ผมไปบินไว้ครับสวยๆทั้งนั้นนะครับ ผมเป็นคนชอบเฮลิคอปเตอร์ครับ อ๋อไม่ได้ไปเที่ยวครับคือผมไปทำงานครับตอนนี้ไปทำงานครับ ไปทำงานนะครับ ทักทายครับสวัสดีครับ ฝาก Subscribe ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่น่ารักน่ารักทุกคนครับ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะครับ เช้าวันจันทร์อันสดใสนะครับ นี่ตอนนี้ก็ ไป สายเก่านะครับสายเก่า สายเก่านะครับ ความจริงตอนนี้ผมทำงานหลายอย่างมากเลยครับโอ้ยวิ่งแม็กซิมด้วยนะครับตอนนี้ผมวิ่งแม็กซิมด้วยนะครับ ผมวิ่งแม็กซิมด้วยนะครับตอนนี้ผมทำหมดแหละครับไม่ว่างานอะไรครับยกเว้นงานผิดกฎหมายนะครับผมไม่ทำนะครับ เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับ เนี่ยสงขลาอากาศดีมากเลยครับตอนนี้ สงขลาอากาศดีมากเลยครับวันนี้แดดออกครับโอ้ยแดดออก ในรอบกี่วันก็ไม่รู้ครับ ตอนแรกสถานการณ์ฝนทำท่าจะตกนะครับ ท้องฟ้ามืดครึ้ม ไปตลอดเลยนะครับตอนนี้ ช่องของผมมาเป็นช่องบินโดรนนะครับ โดรนที่ผมใช้ก็คือ DJI Mini 4 Pro นะครับ ผมก็ได้บินตามแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของจังหวัดสงขลานะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ EP ที่ 18 อยู่นะครับ EP ที่ 19 ยังไม่ได้มานะครับ ฝากท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ EP ที่ 19 น่าจะปีใหม่ครับ2026 ไปเลยนะครับเปิดฉาก แบบสวยๆเลยนะครับ เปิดฉากแบบสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ รอติดตามกันเลยนะครับว่าผมจะไปบินที่ไหนนะครับ EP ที่ 19 อ่ะ ทำหมดเลยครับผมไม่ว่างานอะไรอ่ะผมทำหมดแล้วครับ งานอะไรก็ได้ครับที่ทำแล้วสบายใจอ่ะจริงไหมครับท่านผู้ชมว่า ไม่ต้องมากดดันอะไรอยู่ต่างๆไม่ต้องมากดดันอะไรเลยครับ ตอนนี้ก็ติดไฟแดงควนหินอยู่นะครับ อ๋อหลุดจากไฟแดงควนหินแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ท่านผู้ชมได้ติดตาม สงคราม ชายแดนไทยกัมพูชาบ้างหรือเปล่าครับโอ้ยผมสงสารทหาร ที่สละชีพเพื่อชาติมากเลยครับโอ้ยเป็นวีรบุรุษเลยนะครับตอนนี้แต่เขมรนะผมว่าค่อนข้างจะ หัวนักเรียนแพทย์หน่อยนะครับ คือไม่ยอมเลยครับโอ้ยเขาจะเอาดินแดนไทยให้ได้ครับ ทั้งที่รู้ว่าสู้ไทยไม่ได้ครับ คนเขมรก็ถูกล้างสมองหมดเลยครับ ไม่รู้ใช้น้ำยาตัวไหนครับที่ไปล้างสมองคนเขมรได้แบบนั้นครับ น้ำยาดีนะครับนะว่า ท่านผู้ชมรอดูได้เลยนะครับ EP ที่ 19 ของผมนะครับ ผมจะไปบินที่ไหนนะครับ กด Subscribe ไว้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมีไฮไลท์เรื่อยๆนะครับตอนนี้ยังบินไม่ได้นะครับ EP ที่ 19 เพราะว่าผมตอนนี้ผม ช่วยทำรถน้ำท่วมอยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ไปบินเลยนะครับตอนนี้ไม่ได้ไปบินเลยครับ เดี๋ยวรอติดตามกันได้เลยนะครับว่า EP ที่ 19 ผมจะ ไปบินที่ไหนนะครับช่องของผมเป็นช่องบินโดรนนะครับ บินโดรนสวยๆให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ผมเป็นคนชอบเฮลิคอปเตอร์ครับแต่ว่าผมขับเครื่องบินไม่เป็นนะครับ ผมก็เลยต้องมาบินโดรนแทนครับ โดรนที่ผมใช้ก็มีDJI Mini 4 Pro ครับตอนนี้ก็ ภาพค่อนข้างจะโอเคนะครับผมว่า แต่วางแผนในอนาคตอาจจะมี ผมยังไม่ได้เอาตัวท็อปออกมาทีนะครับตอนนี้ตัวท็อปของผมก็มีนะครับ แต่ว่า ไม่อยากจะบินครับตัวท็อปไม่อยากจะบินครับ <laughs> บินมินิ4 Pro ไปก่อนนะครับ ฝากเขาไว้ก่อนครับตัวท็อปฝากเขาไว้ก่อนครับ นี่ครับตอนนี้ก็อยู่แยกควนหินนะครับควนหินควนหินครับควนหินควนหินใครรู้จักมั้งครับควนหินควนหินครับ สวยนะครับสงขลาวันนี้อากาศดีนะครับสงขลาวันนี้อากาศดีนะครับ อากาศดีดีครับวันนี้ แต่หาดใหญ่กำลังบูรณะเมืองอยู่ครับตอนนี้เริ่มกลับมาสวยแล้วนะครับเมืองหาดใหญ่เริ่มกลับมาสวยแล้วนะครับ นี่ครับสงขลาตอนนี้รถเริ่มเยอะแล้วครับ พอใกล้จะ9 โมงแล้วครับรถเริ่มเยอะแล้วครับตอนนี้ ขับไปเรื่อยๆครับขับไปเรื่อยๆครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับหนึ่งไลค์ของท่านเป็นกำลังใจนะครับ เดี๋ยวจะยูเทิร์นด้านหน้าครับยูเทิร์นลักครับยูเทิร์นลัก ยูเทิร์นไปเลยครับโอ้ย นี่ ตอนนี้ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้ว ใกล้ถึงที่ทำงานแล้วครับตอนนี้ มาช่วยพี่เขาอยู่นะครับตอนนี้ช่วยพี่เขาอยู่นะครับ ตอนว่างๆผมก็ขับแม็กซิมนะครับตอนนี้ อยู่ในป่าแล้วครับที่ทำงานของผม <laughs> ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่ทำงานแล้วครับตอนนี้ผม MR.ZOOZOO ขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ท่านผู้ชมได้ดูต่อนะครับ ฝาก Subscribe ไว้ด้วยนะครับ EP ที่ 19 ของผมกำลังจะมาแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวผมรอติดตามกันนะครับว่าผมจะไปบินที่ไหนนะครับ ขอบคุณครับ